รีวิวบ้านก่อนการขาย อยู่มาสิบปี เราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ อันนี้ประตูทางเข้า ที่เก็บแจ็คเก็ต ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น พร้อมกัน หน้าบ้าน โต๊ะทำงาน โต๊ะทานข้าว การแต่งก็จะเป็นสไตล์ไทยโมเดิร์น ชอบความเป็นไทย ชอบช้าง บ้านมีแต่ช้าง ช้างเล็กช้างใหญ่ มีแต่ช้างไปหมดเลย อันนี้จะเป็นมุมทานข้าว ห้องครัว รีวิวห้องครัว จัดแต่งนิดหน่อยไม่ได้เยอะ เพราะว่าเป็นครัวเล็กๆ เราไม่ค่อยทำกับข้าวกัน เราจะใช้ที่ร้าน เป็นอาหารที่ร้านอาหารอีกที่หนึ่ง บันไดประตูหลังบ้าน clean up หลังบ้านอยู่ พร้อมให้เขามาถ่ายรูป แล้วก็ลงโฆษณาขาย อันนี้จะเป็นชั้นสอง ห้องนอนแรก Master Bedroom ก็จะประมาณเนี้ย ก็ยังมีช้างอยู่ ความเป็นไทย กระด้งบ้านเรา เอามาแต่งเป็น wall art ห้องน้ำ ที่นี่บ้านจะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำแรกคือชั้นบน ก็จะเป็นแนวโทนขาวดำ น้ำเงินเขียว ซึ่งเป็นโทนที่เราชอบ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สอง เป็นห้องนอนที่สอง ตู้เสื้อผ้า หลังจากนั้นเดี๋ยวจะพาลงไปเดินดูห้อง basement เพราะบ้านเราจะมีทาวน์เฮาส์สองชั้น สองห้องนอนสองห้องน้ำ แล้วก็จะมี basement basement ที่ส่วนใหญ่ก็จะมีอีกห้องห้องน้ำหนึ่ง แล้วก็เป็นที่เล่นของเด็กๆ ที่ออกกำลังกาย แล้วก็ห้องเก็บของ อันนี้คือ basement ลงมาใน basement มี freezer ทุกบ้านจะต้องประจำ จะต้องมีไว้ประจำบ้าน มีเครื่องซักผ้า เครื่องอบ ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องที่สอง ซึ่งจะเอาไว้ใช้เวลามีแขกมา ส่วนใหญ่เราจะให้ใช้ห้องข้างล่าง ห้องข้างบนจะเป็นห้องส่วนตัว อันนี้มุมเล็กๆของเด็กๆเขา ก็จะเป็นที่ออกกำลังกาย แล้วก็ ที่เล่นโยคะ เสร็จแล้ว ก็จะพาทัวร์หลังบ้านเป็นมุมสุดท้าย ซึ่งหลังบ้านเราก็จะแต่งเป็นแนวไทยๆเช่นกัน คือไทยโมเดิร์นเราเอาสินค้ามาจากไทย อันเนี้ยเราจะเน้นหลังคา นี่ที่นั่งเล่น แล้วก็ถ้ามองเห็นไฟเนี่ยเราสั่งมาจากไทย นำเข้าจากไทย ไฟประดับ ทุกอย่างมีความเป็นไทยสูง แต่เราก็จะมาแต่งให้มันออกแนวไทยโมเดิร์นนิดหน่อย เพื่อจะได้มีความคลาสสิก แล้วก็ไม่จืดชืดหรือไม่ดูวินเทจมากเกินไป มีความคลาสสิก ทุกอย่างจะมีไทยผสมตลอด โอเค คลิปแรกน่าจะจบแค่นี้ก่อน เป็น home tour ที่เราจะให้ดูเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เพราะว่าเราจะ move ไปบ้านหลังใหม่ ใกล้ๆร้านอาหาร แต่เราจะมีคลิปต่อไปให้ท่านได้รับชมก็คืออาจจะมี home tour ซึ่งเป็นคอนโดที่เราปล่อยให้เช่า แล้วก็เป็นร้านอาหาร หรือธุรกิจที่เราทำอยู่ว่ามันจะเป็นลักษณะยังไง มันจะแตกต่างจากเมืองไทยแค่ไหน เพราะว่าการทำธุรกิจที่นี่ก็ดี บ้านที่อยู่อาศัยหรือการใช้ชีวิตต่างๆ เราจะมีความแตกต่างที่เมืองไทยเราค่อนข้างเยอะพอสมควร เนื่องจากอากาศแล้วก็กฎระเบียบของเขาต่างๆ โอเค งั้นคลิปนี้ขอจบด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ น้องเนย น้องเนยจ๋า say bye bye หรือสวัสดีค่ะก่อนเลยลูก เนยเนย เนยจ๋า bye bye ลูก ไม่ยอมพูด ไม่ยอมหันมาเลยนะ โอเค สวัสดีค่ะ พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า